ถ้าคุณอยากเข้าใจว่าทำไมบางคนไม่ได้เก่งที่สุดแต่กลับประสบความสำเร็จมากที่สุดต้องดู Forrest Gump หนังเรื่องนี้ไม่ได้มีดีแค่คำพูดซึ้งๆ แต่คือคู่มือการตลาดชีวิตที่นักธุรกิจควรดู ผมแกะมาให้แล้วครับ ห้า บทเรียนที่ใช้ได้จริง หนึ่ง ฉากวิ่งข้ามประเทศ Forrest วิ่งเพราะอยากวิ่ง แต่ผู้คนกลับมองว่าเขามีความหมายซ่อนอยู่จนกลายเป็นเทรนด์ บทเรียนคอนเทนต์บางทีไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่ถ้าจริงใจและทำซ้ำมันจะสร้างกระแสเอง สอง ฉากโฆษณาเสื้อยิ้ม ระหว่างวิ่งมีคนเอาผ้าเปื้อนเหงื่อไปปั๊มจนกลายเป็นลาย smiley face ที่ดังไปทั่วโลก บทเรียนแบรนด์เกิดได้จาก story เล็กๆ อย่าดูถูก moment เล็กๆ มันอาจกลายเป็นสินค้ามูลค่าหลักล้าน สาม ฉากทำธุรกิจเรือกุ้ง Forrest ไม่ได้เก่งเรื่องธุรกิจแต่ใช้ความพยายามบวกกับโอกาสที่คนอื่นมองข้าม จนกลายเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ บทเรียน ตลาดออนไลน์ไม่ต้องรอเก่งที่สุดแค่ลงมือก่อน และทำจริงจัง คุณก็ชนะได้ สี่ ฉากลงทุนใน Apple Forrest พูดขำๆว่าเราไม่ต้องห่วงเรื่องเงินแล้ว เพราะลงทุนในบริษัทผลไม้ บทเรียนการตลาดที่ดีไม่ใช่แค่ขายวันนี้ แต่คือการมองอนาคตและลงทุนในสิ่งที่จะโต ห้า ฉากปิดท้ายกับประโยคในตำนาน ชีวิตก็เหมือนกล่องช็อกโกแลต คุณไม่มีวันรู้ว่าจะได้รสชาติแบบไหน บทเรียนการตลาดคือการลองผิดลองถูก ไม่ต้องรอความสมบูรณ์แบบ แต่ต้องเริ่มลงมือ สรุป Forrest Gump สอนเราว่าทำสิ่งธรรมดาอย่างจริงใจ จะกลายเป็นกระแส story เล็กๆ อาจกลายเป็นแบรนด์ใหญ่ ไม่ต้องเก่งที่สุดแต่ต้องทำต่อเนื่อง มองอนาคตไม่ใช่แค่ขายวันนี้ ลงมือก่อนค่อยเรียนรู้ไป ถ้าคุณอยากได้แรงบันดาลใจ และกลยุทธ์การตลาดการทำโฆษณาที่เอาไปใช้ได้จริง ติดตามผมไว้นะครับ